Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky.
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนฟากท่าวิทยา ศาสตร์ และศิลป์ที่รวบรวมชีวิต จิตใจ ร่างกาย จินตนาการ หลอมรวมเข้าด้วยกัน ผนึกกับความมุ่งมั่น แข็งแกร่ง การสร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังผลงานที่ปรากฏอยู่มากมาย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผลงาน หนึ่ง รางวัลชนะเลิศโฟกซอง จัดโดยสาธารณสุขอุตรดิตถ์ สอง รางวัลชนะเลิศโฟกซอง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนจังหวัดอุตรดิตถ์ สาม รางวัลชนะเลิศโฟกซอง งานพระยาพิชัยดาบหัก และงานกาชาดอุตรดิตถ์ สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ ระดับประเทศ โครงการ Leo Look for Acoustic Star จัดโดยค่ายเพลงรถไฟดนตรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผลงาน หนึ่ง ชนะเลิศโฟกซอง งานดนตรีเยาวชนต่อต้านยาเสพติด ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ สอง ชนะเลิศโฟกซอง งานเยาวชนไทยร่วมใจส่งเสริมการท่องเที่ยว จัดโดยห้างฟลายเดย์สรรพสินค้า สาม ชนะเลิศโฟกซอง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนจังหวัดอุตรดิตถ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผลงาน หนึ่ง ชนะเลิศโฟกซองของการประกวดความสามารถด้านดนตรี จัดโดยเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ สอง รางวัลชนะเลิศโฟกซองคอนเทสต์ ถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท สาม รางวัลวงดนตรียอดเยี่ยม โครงการคนไทยร่วมใจจัดระเบียบสังคม โดยกระทรวงมหาดไทย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลงาน หนึ่ง รางวัลชนะเลิศการประกวดวงสตริง งานพญาพิชัยดาบหัก และงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ สอง รางวัลชนะเลิศขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานดนตรีกีฬาต้านยาเสพติด สาม รางวัลชนะเลิศโฟกซอง งานดนตรีกีฬาต้านยาเสพติด สี่ รางวัลชนะเลิศ Folk Song Contest ถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท เป็นแชมป์ปีที่สอง ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับพินเงิน จากการแข่งขันยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทสต์ ระดับภูมิภาค ณ จังหวัดเชียงใหม่ หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ดนตรีต้านยาเสพติด จัดโดยเทศบาลศรีพนมมาศจังหวัดอุตรดิตถ์ เจ็ด รางวัลอันดับที่ สิบเอ็ด ของประเทศ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ วงทั่วประเทศ จากการแข่งขันประกวดวงสตริงเยาวชน โครงการดาวรุ่งมุ่งดนตรี ชิงความเป็นเลิศแห่งประเทศไทย แปด รางวัลชมเชยแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งในรายการแชมป์เยาวชน ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลงาน หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ วงสตริง มหกรรมสร้างสรรค์เพื่อคนวัยมัน โครงการ To be Number One จัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ สอง รางวัลชนะเลิศ วงโฟกซอง งานแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตสอง สาม รางวัลชนะเลิศ Folk Song Contest ถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท เป็นแชมป์ปีที่สาม สาม มีผลงานจัดทำ วี ซี ดี คาราโอเกะ วางจำหน่ายในชุด Love Style ภายใต้ชื่อ ฟากฟ้ามิวสิก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลงานแชมป์โฟกซอง ถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท เป็นแชมป์ปีที่สี่ สอง รางวัลชนะเลิศวงสตริง มหกรรมสร้างสรรค์เพื่อคนวัยมัน โครงการ To be Number One ในปีที่สอง สองปีซ้อน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แสดงผลงาน Best Practice ใน Best of the Best ที่เมืองทองธานี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลงาน หนึ่ง รางวัลยอดเยี่ยมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ จังหวัดลำปาง สอง แชมป์โฟกซอง ถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท เป็นแชมป์ปีที่ห้า สาม กำเนิดวงโปงลางฟากท่า รับแสดงงานต่างๆมากมาย ที่เช่น งานลังสาด งานพระยาพิชัยดาบหัก และงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงาน หนึ่ง รางวัลยอดเยี่ยมการแข่งขันขับร้องเพลงลูกกรุง ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ จังหวัดนครสวรรค์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลงาน หนึ่ง รางวัลชมเชย แข่งขันโฟกซอง งานต่อต้านยาเสพติด จัดโดยห้างฟลายเดย์สรรพสินค้า สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันวงสตริง ในงานพระแท่นศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์ ผลงานเป็นเพียงเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถของนักเรียนเท่านั้น แต่สิ่งที่นักเรียนได้รับมากกว่านั้นคือ จิตใจที่อ่อนโยน รู้จักตนเอง มีความรัก ความสามัคคี ความมานะอดทน เป็นคนที่สมบูรณ์ มีสุนทรียภาพทางด้านดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป
And so I'm sailing through the sea to an island where we'll meet. You'll hear the music, feel the air. I'll put a flower.